สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูตะวัน นักเถา ประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดปราด วันนี้ผมจะมาพูดถึงการนำเสนอแนวทางการป้องกันโควิด-19 นะครับ ขั้นตอนที่ 1 การใส่แมส นำมือจับสายแมสสองข้าง นำไปคล้องที่หู จากนั้นดัดโครงลวดให้แนบจมูก ขั้นตอนที่ 2 การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ขั้นตอนที่ 3 เว้นระยะห่างจากผู้คนประมาณ 1 ถึง 2 เมตรนะครับ คำขวัญโควิด-19 นะครับ แยกกันเราอยู่ รวมหมู่เราป่วย